ในระบบเห็นว่าในระบบที่ผ่าน Air Dryer ก็คือในระบบตั้งแต่ระบบ 3 เป็นต้นไป เห็นว่าในระบบ 3 เป็นต้นไป ในระบบ 3 นั้นสามารถที่จะขจัดความชื้นได้ถึงลบ
เรื่องราวการดำเนินธุรกิจจากตึกแถวเล็กๆที่อยู่ใจกลางเมืองหลวงโดยกลุ่มคนเพียงไม่กี่คนซึ่งมีจุดมุ่งหมายเดียวกันผ่านการเดินทางบ่มเพาะประสบการณ์และความเชี่ยวชาญกว่า 30 ปีหลอมรวมเป็นเราบริษัท USE.FLO-LINE เริ่มต้นในปี 2535 ท่านอาจารย์ขวัญชัยสินทิพย์สมบูรณ์เริ่มก่อตั้งบริษัท Union Seki Engineering จากตึกแถว2คูหาซึ่งเป็นบ้านพักส่วนตัวของท่านย่านดินแดงซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น จากนั้นเริ่มขยายธุรกิจโดยการร่วมทุนจากโฟลาไฮดรอลิกประเทศสิงคโปร์ใน 2 ปีต่อมาและได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท USE.FLO-LINE จำกัด และมีการจัดตั้งโรงงานแห่งแรกในปี 2540 ขึ้นที่ Big Land Factory จังหวัดปทุมธานีโดยรับผลิตอุปกรณ์ระบบไฮดรอลิกทุกประเภททั้งงาน mobile และงานไฮดรอลิกในโรงงานอุตสาหกรรมและต่อเนื่องยาวนานมาถึงปี 2548 บริษัทสามารถทำยอดขายได้หลักร้อยล้านบาทเป็นครั้งแรกอีกทั้งในปี 2548 นี้ได้มีการย้ายฐานการผลิตไปที่โรงงานแห่งใหม่โดยมีขนาดใหญ่กว่าเดิมบนพื้นที่3ไร่ณนิคมอุตสาหกรรมนวนครจังหวัดปทุมธานี1 ปีต่อมาหลังจากที่ย้ายมาที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครแล้วเราได้ก่อตั้งศูนย์ฝึกอบรม HP School เป็นศูนย์อบรมไฮดรอลิกและนิวเมติกรวมไปถึงแผนกขายงานด้านชุดฝึกทดลองทางการศึกษาเพื่อวิจัยและพัฒนาผลิตชุดทดลองด้านการศึกษาให้มีคุณภาพตลอดจนงานด้านการฝึกอบรมให้กับสถานศึกษาและบุคคลทั่วไป ในปี 2556 เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของเราในการขยายฐานการผลิตเราได้สร้างโรงงานใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งโรงในพื้นที่เดิมในนิคมอุตสาหกรรมนวนครเพื่อรองรับการผลิตที่มากขึ้นรวมไปถึงงานที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและมูลค่าสูงขึ้น จวบจนได้ระยะเวลาประมาณ 6 ปีเรามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดและเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่เราบริษัท USE.FLO-LINE เข้าสู่การพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตอย่างยั่งยืนโดยเราทำการย้ายฐานการผลิตทั้งหมดมาอยู่ณโรงงานแห่งใหม่ตำบลเชียงรากน้อยบนพื้นที่กว่า 40 ไร่ เราได้สร้างโรงงานขนาดใหญ่ที่มีมาตรฐานการผลิตสูงเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าที่มีมากขึ้นในทุกมิติ และในปีเดียวกันในปี 2563 เราได้ก่อตั้งแผนก Automation และ Robotics ขึ้นด้วยจุดมุ่งหมายที่จะนำเทคโนโลยีมาผนวกเข้ากับงานด้านอุตสาหกรรมและการศึกษา เพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่สู่ท้องตลาด เพื่อรองรับความต้องการและการเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคต และอีกหนึ่งปีต่อมา เราจัดตั้งศูนย์ Innovation Skill Development Center เป็นศูนย์นวัตกรรมและพัฒนาทักษะสำหรับอุตสาหกรรมสำหรับจัดฝึกอบรมเพื่อเพิ่มทักษะความรู้ด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ให้แก่บุคลากรทั้งภาครัฐและเอกชน ด้วยความมุ่งมั่นและพัฒนาอย่างต่อเนื่องของเรามาโดยตลอด จนมาถึงในปี 2564 เราได้ก่อตั้งแผนกโครงสร้างและออกแบบ เพื่อรองรับงานโครงสร้าง บานระบาย เครื่องกว้าน ท่อส่งน้ำ รวมไปถึงระบบการทำงานในงานกรมชลประทาน และต่อเนื่องมาในปี 2565 เราได้ทำการลงทุนกว่า 50 ล้านบาท เพื่อซื้อเครื่องจักรที่มีเทคโนโลยีการผลิตสูง เพื่อรองรับงานทั้งส่วนของงานโครงสร้างและงานระบบ นับว่าเป็นการเพิ่มศักยภาพในการผลิตในส่วนของงานโครงสร้างอย่างเต็มรูปแบบ ด้วยในช่วงตั้งแต่ปี 2563 อุตสาหกรรมหุ่นยนต์มีการพัฒนาไปอย่างมาก เราเองก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เราก่อตั้งแผนก Automation และ Robotics แล้ว และในปี 2566 ที่ผ่านมา เราได้จัดตั้งศูนย์ Collaborative Robot Training Center ที่เป็นศูนย์ฝึกอบรมด้านเทคโนโลยีหุ่นยนต์และระบบควบคุมอัตโนมัติ เพื่อตอบสนองความต้องการของเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ให้ทันต่อปัจจุบันและอนาคต ซึ่งในปีเดียวกันนี้ เราก็ได้เพิ่มเติมในการจัดตั้งศูนย์ Lubricant Service and Analysis Lab เพื่อเพิ่มศักยภาพในการบริการด้านไฮดรอลิก ในการตรวจวัดวิเคราะห์สิ่งเจือปนในน้ำมันไฮดรอลิก รวมไปถึงวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาระบบไฮดรอลิก เพื่อดูแลและซ่อมบำรุงอย่างถูกวิธีตามหลักสากล จวบจนปัจจุบัน บริษัท USE.FLO-LINE จำกัด ได้ดำเนินธุรกิจมาแล้วกว่า 30 ปี ก้าวผ่านเส้นทางหลากหลายในวงการอุตสาหกรรม ให้บริการลูกค้าในทุกระดับอย่างไม่มีข้อกังขา ทั้งในด้านไฮดรอลิก ชุดทดลองทางการศึกษา งานด้านระบบอัตโนมัติ และงานด้านกรมชลประทาน เราบริษัท USE.FLO-LINE ขอกล่าวขอบพระคุณลูกค้าและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่เคียงข้างเราตลอดมา และเราจะขอให้คำมั่นสัญญาว่า เราจะคงยึดมั่นในคุณภาพของสินค้าและบริการ ตลอดจนทุกๆความต้องการของลูกค้าตลอดไป บริษัท USE.FLO-LINE ยินดีให้บริการครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ dryer เป่ามันก็จะเป่าออกมารวมที่รองแล้วเสร็จแล้วมันก็จะมีพัดลมดูดอะไรครับดูดความร้อนนี่ทำไมครับออกไปครับออกไปลอยตัวขึ้นออกไปเห็นไหมครับออกไปนะ